ต่อไปก็จะเป็นทรงนักเรียนที่เราจะใช้ฟันรองในการตัดนะครับ เริ่มต้นก็ไถขาวเหมือนเดิมครับ ขึ้นสุดลงสุด วนโดยรอบ ขึ้นสุดลงสุด เพื่อให้เกิดความนวลกลืน ขั้นตอนนี้เรียกว่าไถขาว ต่อไปเป็นการใช้เบอร์ 3 ลดความยาวด้านบน เบอร์ 3 คือความยาวของเบอร์นี้อยู่ที่ 10 มิลนะครับ ก็ตัดด้านบน เริ่มจากส่วนที่สูงที่สุดของศีรษะ ไถพุ่งไปด้านหน้า โดยไถลักษณะแนวตรง ขั้นตอนต่อไป เป็นเบอร์ 2 ความยาว 6 มิล จะตัดส่วนที่สูงที่สุดของด้านบน เน้นเฉพาะตรงกลาง เพื่อให้เกิดความแบนเรียบ โดยเริ่มไถจากกึ่งกลางของศีรษะ ย้อนมาด้านหลัง และไถจากกึ่งกลางของศีรษะออกไปด้านหน้า เราสามารถนะครับใช้เบอร์2ไถลงไป ด้านหลังได้เพื่อลบเหลี่ยมมุม ให้เกิดความ slope ให้เกิดความ slope ไถพุ่งไปด้านหน้านะครับ เป็นการกำหนดความยาว สำหรับเด็กที่ไม่โต มากจนเกินไป ไถเก็บรายละเอียดไปเรื่อย ต่อไปเราจะใช้กรรไกรตัด นะครับเพื่อลดความยาวบริเวณด้านหน้า โดยนะครับ จับหวีค้ำงัดลงนะครับแล้วก็ตักลงไป งัดผมจากด้านหน้าขึ้นมา วัดกับด้านบนแล้วก็ตัด เพื่อให้เกิด การลดหลั่น เพื่อให้เกิดการลดหลั่นกัน เพื่อให้เกิดการลดหลั่นนะครับของความยาวด้านหน้า ต่อไปจะเหลือ สองด้านนะครับ ตรงมุมนี้ ต่อไปจะเหลือสองด้านตรงมุมครับก็วางหวีในลักษณะเอียง ใช้กรรไกรตัด เชื่อม ต่อไปก็ทำ ที่ด้านซ้ายนะครับ ยก ขึ้นไปเชื่อมกับผมด้านบน ใช้กรรไกรตัดเพื่อลดความยาว เป็นการเช็คจากซ้ายไปขวา ก็จะได้ความยาวที่เหมาะสมไม่สั้นหรือยาวจนเกินไป ขั้นตอนต่อไป นะครับ จะเป็นการใช้คู่กับกรรไกรฟันปลาหรือกรรไกรซอย ทำให้เกิดความกลมกลืนโดยงับที่ปลายผม ตามส่วนบริเวณที่ตัดไว้แล้วทั้งหมด เพื่อให้เกิดความนุ่มนวล ของปลายผม ทำจากซ้ายไปขวาและ ขวากลับมาด้านซ้าย ต่อไปก็จะใช้เบอร์1ความยาว3 มิล เพื่อสไลด์ เก็บ ส่วนเกิน บริเวณด้านข้างโดยรอบ ของส่วนโค้งศีรษะ โดยวางทะแยง ไถย้อนเส้นผม โดยครึ่งหนึ่งจะแนบอยู่ ที่ส่วนโค้งของศีรษะด้านล่าง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งจะแนบ อยู่บริเวณส่วนโค้งของศีรษะด้านบน ก็วนโดยรอบนะครับ ทำกลับไปกลับมาทั้งซ้ายและขวา ส่วนด้านซ้ายแล้วก็ทะแยง สไลด์กลับไป ทำสไลด์ซ้ำๆนะครับกลับไปทางด้านขวา เราก็จะถอดฟันรองออก เหลือปัตเตอร์เลียน ที่ไม่ใช้ฟันรองเบอร์0วางสไลด์เก็บขอบ ที่เหลือจากการใช้เบอร์1อีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บรายละเอียด สไลด์ย้อน เส้นผมเบาๆ ทะแยงไปวนโดยรอบศีรษะ สไลด์กลับไปกลับมาจนเกิดความเรียบร้อยสวยงาม